พร้อมนะ
นี่ขึ้นเวทีก็อีกชุดหนึ่งแล้ว
พร้อม โอเคอ่ะ
ครับ
อัปเดตความรู้สึกหน่อยเห็นว่าเข้าชิงด้วยก่อนหน้านี้
ก็ตื่นเต้นครับผมไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงก็ดีใจกับทุกๆคนมากๆเลยครับผม
อืมครับคาดหวังอะไรไหมเอ่ยสำหรับรางวัลนี้
คาดหวังเหรอไม่คาดหวังได้ไหม <laughs> ไม่รู้จะคาดหวังอะไรครับผมก็อย่างที่บอกไปก็ดีใจที่มีส่วนร่วมเข้าชิงด้วยแล้วก็ดีใจกับทุกๆคนมากๆเลยครับผมที่ได้เข้าชิงครับ
ครับผมอ่ะอัปเดตงานเพลงนิดนึงเห็นว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเพลงของพี่มิวเองเนี่ยติดอยู่ในบิลบอร์ดด้วยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ
ตอนนั้นตื่นเต้นมากๆเลยครับผมแล้วก็ อยากจะขอบคุณแฟนๆที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอย support อยู่ตลอดเวลาเลยครับผมแล้วก็ เดี๋ยวช่วงปีหน้าเนี่ยก็จะมีผลงานเพลงในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ทำขึ้นมาก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
อืมก็คงจะมีโอกาสเห็นผลงานที่ featuring กับศิลปินต่างชาติอีกไหม
ก็ต้องรอติดตามครับผมแต่ว่ามีแน่นอนมีแน่นอนแต่ว่าก็ตั้งใจว่าจะกลับมาทำเพลงไทยแล้วครับผม
อืม อืมครับผมอ่ะขออนุญาตอัปเดตนิดนึงเห็นล่าสุดนี้เปลี่ยนโปรไฟล์ IG เป็นสีดำเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
ก็ ถ้าจริงๆเลยก็คือเหมือน ถ้าทุกคนได้ติดตามก็จะรู้ว่าผมแบบคอยหาจิตแพทย์อยู่ตลอดครับผมเพราะว่าก็ ช่วงนี้ก็ยังเป็น burnout อยู่แหละเรื่องการทำงานอะไรบางเนี้ยเหมือนประมาณว่ามันจะมีความที่แบบ ไม่อยากทำงานอะ
อ๋อ
แล้วก็เลยพอเรารู้สึกได้เรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยเลยต้องไปหาหมออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มันผลมันมาจากการที่สภาพแวดล้อมเรา toxic มากๆคนรอบตัวอะไรเงี้ยครับผม ก็เลยมีการแบบ เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในปัจจุบันแล้วก็ช่วงที่ขึ้นดิสดำคือตอนนี้ก็คือเหมือน social detox อยู่ครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยว
แล้วตอนนี้อาการของเราเป็นยังไงบ้างสำหรับ burnout มันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อาการตอนนี้ฮะ
ก็ดีขึ้นนิดนึงแล้วกันครับผมก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าไอตัวโรคนี้มันก็ไม่ได้หายแบบไม่ได้หายเร็วได้ต้องใช้เวลาก็ต้องใช้การพักผ่อนนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีงานอยู่เรื่อยๆทุกวันเลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังพักผ่อนได้ไม่เพียงพอเท่าไหร่
แล้วเรามีวิธีฮีลใจตัวเองเพื่อให้มันรักษา สภาพจิตใจเรายังไง
ก็อย่างตอนนี้ก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมครับผมก็แบบเอาตัวไปอยู่กับคนที่เรารักมากขึ้นอยู่กับคนที่เขา energy ดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนนี้คุณหมอก็แนะนำเรื่อง social detox มาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนพอช่วงที่ผ่านมา นอนไม่ค่อยพอเลยครับเหมือนจะมีความกังวลอะไรพวกเนี้ยแล้วนอนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอเรางด social ไปอะรู้สึกว่างั้นก็กลับมานอนเต็มอิ่ม <laughs> นี่อยากกลับไปนอนแล้วเนี่ย
แล้วแบบแฟนคลับอ่ะเขาค่อนข้างเป็นห่วงเราแบบ
<laughs> ครับ
ใช่เป็นห่วงมาก
มากเพราะว่าแบบไม่ว่าแบบเนี่ยแล้วตอนนี้เรามาทำดิสดำใช่ไหมแฟนคลับก็ยิ่งแบบกังวลว่าอ้าวเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะ
ใช่ ใช่
บอก
อัปเดตให้เขายังไง
ก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมก็ ถามว่าร้ายแรงไหมก็ร้ายแรงในเรื่องการงานเนี่ยแหละเพราะว่า งานในวงการมันเป็นงานศิลปะแล้วมันต้องใช้ passion ต้องใช้ inspiration ในการทำงานแล้วถ้าอยู่ๆวันหนึ่งเราหมดไปก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน รู้สึกว่าอยากเอากลับมาให้ได้ไวๆครับผมก็เลยกำลังพยายาม เขาเรียกว่า heal ตัวเองอยู่แต่มันก็ต้องใช้เวลามันก็แบบจะปุบปับก็ไม่ได้ครับ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นที่เปิดตัวแฟนใช่ไหมคะ
อ๋อคนละเรื่องคนละเรื่องกันเลยอันนั้นก็ คือเรื่องเปิดตัวแฟนเนี่ยก็ ด้วยความที่เราโดนกระตุ้น อะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เรารู้สึกว่าเราก็อยากจะ protect ทุกๆคนเลยอยาก protect แฟนเราด้วย อยากให้ respect เขาแล้วก็อยาก protect กับแฟนๆทุกคน เราไม่ได้อยากจะโกหกเรื่องแบบเรื่องกระแสอะไรต่างๆ ก็เลยก็บอกความจริงไปเลยก็มีแฟนอยู่นะเออแต่ว่าทุกๆสิ่งที่ทำมามันก็คือผลงานในวงการบันเทิงนั่นแหละเพราะว่าเรามาเป็นนักแสดงแล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อในบทบาทของเราครับผม
ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมว่าแบบว่าจะเปิดตัวอีกทีเมื่อไหร่อะไร
ก็ถ้าเรื่องเปิดตัวก็อย่างที่บอกไปครับก็ มันเป็นเรื่องคนสองคนน่ะเราถ้าเราอยากเปิดแล้วเขาไม่อยากเปิดก็เปิดไม่ได้อยู่ดีก็ต้องจับมือกันไปแล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมก็ถ้าเขาพร้อมผมก็พร้อมอะ <laughs>
แล้วด้วยความที่เหมือนเราอ่ะเราบอกว่าแบบเหมือนเราชอบงานร้องเพลงอะไรเงี้ยเราสามารถแบบเราหยิบงานเพลงอ่ะมาช่วยฮีลหัวใจเรายังไงบ้าง
ก็สำหรับเรื่องงานเพลงนะครับผมก็ ด้วยความที่เพลงปัจจุบันน่ะมันมีการอัปเดตมาตลอดเวลามันทำให้เออมันมี choice ในการฟังที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่า ดีเหมือนกันที่เราได้ลองเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเพราะว่า เมื่อก่อน ก็ไม่เมื่อก่อนหรอกผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงซ้ำถ้าเพลงไหนชอบมากนะฟังวนเมื่อก่อนฟังได้แบบเป็นเดือนอะเพลงเดียววนทั้งเดือนอะไรเงี้ยปัจจุบันก็เลยรู้สึกว่าเออก็มีเพลงประจำอยู่แหละแต่ก็อาจจะอยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆลองอัปเดตศิลปินแต่ละท่านดูว่าเป็นยังไงบ้างผลงานใหม่เขาไปถึงไหนแล้วมีแนวไหนที่เราสามารถเอามาทำได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วตอนนี้เพลงอะไรที่มันฮีลหัวใจเราที่สุด
อ่ะหนึ่งเพลงตอนนี้เลย
เพลงที่ฮิวตอนนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
Turn Off the Alarm ได้ไหมครับ <laughs> เพลงตัวเอง ตอนนี้ถ้าชอบเหรอครับเพลงของนิกกี้อะ เพลงชื่ออะไรนะ Engines and อะไรอะจำไม่ได้แล้วอะเพิ่งฟังไปแต่ว่าเพลงออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ได้ฟังกันไหมเพลงชื่ออะไรอะ Engines and อะไร Engines and อะไรที่เป็นเพลงช้าของนิกกี้อะชอบชอบครับ
ทำไมเราถึงแบบคิดว่าเพลงนี้มันแบบ มันช่วยเรามันช่วยแบบ
ไม่รู้ช่วยไม่ช่วยแต่แค่ชอบเพลงนี้ <laughs> เหมือนแบบคือผมเป็นคนที่ชอบเพลงที่ มันจะมีความแบบลึกๆของมันอยู่อะไรเงี้ยเราดนตรีฟังแบบฟังสบายมากๆก็เลยรู้สึกว่าพอได้ฟังก็รู้สึกแบบเออสบายใจอะไร
พี่มิวคะหลังจากที่มีการ
อ๋อ โอ Ocean and Engines
อ๋อนึกชื่อเพลงได้แล้ว
โอเค อยู่ๆก็นึกได้ขอโทษนะครับผม <laughs> ตกใจเลย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ่ะเชิญเชิญ
<laughs>
คือหลังจากที่มีการพูดเรื่องแฟนเปิดตัวแฟนออกมาอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็อาจจะมีบางคนที่ไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยพี่มิวรู้สึกยังไงกับกระแสตรงนี้บ้างคะ
ด้านลบ อ่ะ
อ๋อ คือต้องยอมรับนะครับว่า พอพูดเรื่องนี้ไปอะรู้ว่ามี feedback แน่นอน แต่พอเรารู้ว่ามี feedback ปุ๊บเลยไม่ได้ดู <laughs> เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเจตนาเราอะก็ respect ทั้งตัวแฟนเรา แล้วก็แฟนๆทุกๆคนว่า รู้ความจริงเถอะความจริงเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าชอบเราก็อยากให้ชอบเราที่เป็นตัวเรา แล้วก็ชอบในความที่คือสุดท้ายแล้วเราจะปิดบังไปยังไงอะสุดท้ายเราก็เลือกคนนี้แล้วที่จะอยู่คนเนี้ยก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องนี้ครับผมแล้วก็อยากให้จับมือกันเดินต่อไป
สำหรับแฟนๆที่เขาอาจจะแบบยังรับไม่ได้ทำใจไม่ได้อย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
ไอ้ ที่อยากรู้อะทำใจไม่ได้เรื่องอะไรหรอ
อาจจะห่วงศิลปินหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อห่วงเหรอครับห่วงศิลปินเหรอก็อยากจะบอกว่าศิลปินทุกๆคนเลยนะคือไม่ใช่แค่ผมนะครับผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแหละทุกคนมาเพื่อสร้างผลงานศิลปินคือคนที่สร้างผลงานไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่างานแสดงอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีภาพของ entertainer มาหรืออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่ทำให้ แฟนๆเสพติดชีวิตของศิลปินมันทำให้บางครั้งอาจจะหลุดกรอบความเป็นศิลปินไปเพราะว่าอย่างที่อยากพูดไปเมื่อกี้นี้คือเรามาสร้างผลงานนะครับก็อยากให้ติดตามที่ผลงานกันแล้วก็เรื่องห่วงไม่ห่วงอะไรยังไงเนี่ย มันก็ใจเขาใจเราอ่ะแฟนๆก็มีแฟนได้เราก็มีแฟนได้เหมือนกัน แฟนๆมีเวลาพักเราก็อยากมีเวลาพักเหมือนกันแฟนๆทำงานแล้วก็ทำงานให้ทุกคนเหมือนกัน ก็อยากให้แบบ เข้าใจกันและกันครับผม
แล้วสำหรับงานเพลงชิ้นต่อไปของเรา เรายังมีอะไรที่แบบอยากทำเพิ่มมากขึ้นจากที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาคือ ที่ผ่านมาเหมือนกำลังแบบตามหา way ของตัวเองในวงการเพลงอยู่ครับ อัลบั้ม2เนี่ยจะเริ่มคือพอเราค้นหามาประมาณปี2ปีแล้วอะเราเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่เราอยากถ่ายทอดมาแล้วจริงๆคืออะไร ก็จะได้เห็นในปีหน้าเนี่ยแหละเพลงต่างๆที่จะปล่อยออกมาก็จะเป็นแบบความเป็น identity ผมที่เยอะมากขึ้น
แล้วมันมีแนวเพลงอะไรที่แบบเราอยากทำแต่ก่อนหน้านี้เราอาจจะแบบยังไม่มีโอกาสอะไรเงี้ย
ก็ที่ผ่านมาจะมีความแตะป๊อปแล้วก็เป็นป๊อปที่ก้าวอีกขาหนึ่งไปยังต่างๆแบบ ballad R&B ฮิปฮอปหรือว่ามี EDM ก็มีอะไรเงี้ยครับผมแต่คราวเนี้ย สุดท้ายเราชอบป๊อปเลยอยากทำเพลงป๊อปให้มันป๊อปจริงๆบ้างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าในอัลบั้ม2มันจะมีความเป็นป๊อปเป็น ก็เป็นป๊อปไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
เราได้ลองแบบมีการลองเขียน เพลงจากความรู้สึกของตัวเองบ้างไหมอะไรเงี้ย
คือผมมาเขียนเพลงตอนนี้เพลงที่เขียนไว้ เองมีประมาณ10กว่าเพลงได้ครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ได้มีโอกาสได้ทำเลยเพราะว่าก็อย่างที่รู้กันว่าทางระบบการจัดการเก่าเนี้ยอาจจะทำให้เรายังทำไม่ได้ทีนี้พอมาดูแลตัวเองแล้วอ่ะก็อยาก ใช้ความศิลปินนี่แหละ อยากแบบทำสิ่งที่เราแบบจริงใจกับตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วเนี่ยแบบช่วงเนี้ยมันจะใกล้แบบปีให ม่แล้ว อยากส่งความสุขอะไรให้กับแฟนๆบ้าง
ส่งความสุขอะไรเหรอครับ <laughs> เอา นี่ต้องขอโทษทุกคนมากเลยนะเพราะว่า เวลาเราจะส่งความสุขให้ใครอ่ะตัวเราต้องมีความสุขก่อน ตัวผมตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็อยากให้วันหนึ่งแบบ เรากลับมาพร้อมที่จะส่งความสุขให้ทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็ได้ happy กับทุกคนเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ครับผม ไม่รู้เหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่ก็อยากให้ดีขึ้นแหละอยากให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พยายามฮิวตัวเองอยู่แล้ว ก็อยากจะ ยิ้มกับทุกคนได้เหมือนเดิม
อวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อย
ครับผมก็ปี 2023 ครับ อยากให้ถึงไวๆมากเลยเพราะปีนี้หนักมากๆ <laughs> สำหรับตัวผมเป็นปีที่หนักมากๆจริงๆน่าจะเป็นปีหนึ่งปีที่อาจจะในเรื่องการทำงานอาจจะรู้สึกว่าแย่ที่สุดในทางชีวิตแล้วก็แบบหนักหนาสาหัสมากๆจริงๆก็อยากให้ปีเป็นปี 2023 แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในปีนี้มากๆแล้วก็จะกลับมาเจอกันแบบ happy กลับมาเจอผมในเวอร์ชั่นที่ เป็นผมจริงๆเป็นเวอร์ชันที่ผมได้เลือกงานเองเป็นเวอร์ชันที่ผมได้เต็มที่กับงานทุกอย่างก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
นะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ